มาแล้วฝ้าย สุภาพรเผยตัวตนบอสณวัฒน์หลังถูกคนด่าลามมิสแกรนด์จากประเด็นที่หลายคนจับตามองในตอนนี้กับดราม่าอิงฟ้าวราหะจนกระทั่งเธอออกมาชี้แจงผ่านไลฟ์สดทางน้ำตาอยากให้ทุกคนได้ฟังในมุมของตัวเธอเองบ้างพร้อมขอโทษองค์กรขอโทษบอสขอโทษแฟนคลับขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมบอกให้ทุกคนหายห่วงว่าตอนนี้แค่ไปพักผ่อนหย่อนใจไม่ได้บอกว่าที่ไหนแต่ไม่ได้ไปเมาทะเลถลายแน่นอนกลับมาก็พร้อมลุยงานและสู้กันต่อท่ามกลางแฟนคลับแสดงความห่วงใยจำนวนมากล่าสุดฝ้าย สุภาพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบหก ได้ทวิตข้อความแอดมาลิสอนศูนย์ศูนย์ถึงอิงฟ้าโดยการให้กำลังใจระบุว่าฝากไปให้ถึงเธอฝากดวงจันทร์ให้กำลังใจในยามเธอเหนื่อยล้าฝากสายลมช่วยพัดผ่านมายามเธอร้อนใจฝากดวงดาวให้มันส่องแสงนำพาความคิดเราไปฝากดวงใจความรักนำไปให้ถึงเธอแอดอีวราหะและต่อมาได้ทวิตถึงบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลระบุว่าเท่าที่ทำงานกับ เอ็ม จี ที มาไม่เคยมีสักครั้งที่เวลาเรามีปัญหาพี่วัดหรือใครๆในกองจะไม่อยู่เคียงข้างไม่เคยที่จะทิ้งไม่เคยไม่ปกป้องไม่เคยต้องให้เผชิญเรื่องราวต่างๆตัวคนเดียวฝากถึงคนที่ด่ามิสแกรนด์หรือพี่วัดนะคะถ้าไม่ได้รู้จริงอย่าเพิ่งพูดเพราะผลมันจะตกอยู่ที่คนที่คุณรัก